งง ว่าโทรไปถามลูกถามอะไรเขาบอกไม่มีใครส่งมาให้
อันนี้ส่งไปที่บ้านเราไงครับ
ส่งที่บ้าน
แต่เราไม่ได้สั่งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้สั่ง
เลยเอามาแจ้งความไว้ก่อน
ใช่ให้มาเปิดเมื่อกี้โทรไปหาเพื่อนที่สถานีตำรวจที่บางแสนเขาบอกให้มาแจ้งที่เนี่ยแล้วให้มาเปิดดูที่เนี่ย
ครับ เพราะเกิดไป อ๋อเราเคยดูข่าวใช่ไหมครับ
ใช่อยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไร
อืมเพราะว่าเราเคยดูข่าวว่ามันมียาเสพติด
ใช่ใช่ใช่
กลัวเป็นแบบนั้น
ใช่
อืมครับ เดี๋ยวมาแจ้งความไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ครับมีอะไรจะฝากเตือนถึงประชาชนไหมที่ได้รับพัสดุแปลกๆเนี่ย
จากนั้นก็เอาเพื่อความปลอดภัยมาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่าแล้วถึงมาเปิดให้ตำรวจดูเป็นพยานด้วยว่าข้างในมีอะไร
แต่ตอนนี้
วันนี้ผมไม่ได้สั่งที่บ้านไม่มีใครสั่งเลย
ไม่มีอะไรสั่งสอบถามหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มี ใช่สอบถามคนในครอบครัวหมดแล้วไม่มีใครสั่ง
ครับ
ครับผม
มาตอนไหนครับ
มาไม่สักพักเนี่ย
หมอสักพักนี่เอง
ผมก็โทรไปหาลูกหมดไม่มีใครสั่ง
อืม
ผมก็ไม่ได้สั่ง
9ครับผม
089
559ครับ
559
3003ครับ
3003
ครับ
คุณวิเรขา
อืม
ครับพี่เลขา
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อืม
คือถอดดูข้างในที่มีอะไรเสื้อผ้าเลย
เป็นเสื้อ
มาจาก จังหวัดน่าน
หน้านี้ผมไม่รู้จักอ่ะไม่มีใครติดผม
อ๋อ
ก็เนี่ยลองถอดดูข้างในมีอะไรเปล่า
เสื้อเป็นเสื้อนะ
เออเสื้อ ก็นี่แหละ
อ๋อมาทางเหนือด้วยไง
เออเสื้อทางเหนือน่ะ
เออ
ใช่ป๋าเลยกลัว
ดูที่ข้างในมีอะไรเปล่า
เออพอดีมันมีพัสดุถึงคุณวุฒิไกรบุญพร้อมนะครับ
เออมัน
ส่งเสื้อ ส่งเสื้ออะไรนะมาจากจังหวัดน่านน่ะ
ลุงเขากลัวไม่สบายใจ
ของจางตระกูล
เอาไปเปลี่ยน
คือพัสดุส่งมาที่คุณลุง
พอดีคุณวุฒิไกรเขาบอกว่ามันไม่ใช่ของเขาเขาไม่ได้สั่ง
กลัวเป็นยา
เพื่อนเพื่อนเขาชื่อ ช่าง ช่างโก้
อ๋อเหรอ
ช่างโก้สั่งเขาสั่งส่งให้คุณวุฒิไกรใช่ไหม อ๋อเขาจะเซอร์ไพรส์ไว้งั้นเหรอ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
แต่เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ที่โรงพักเนี่ยผมสารวัตรสมนึก
ผมก็งง
ที่โรงพัก
เขาจะเซอร์ไพรส์ให้ผม
เออ
คนนี้ผมก็ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จัก
อ๋อช่างอะไรนะ
ทางโก้เหรอ
ช่างโก้เออ
อ๋อ
เขาจะส่งให้เป็นของขวัญวันเกิดนี่ไงเนี่ยไม่ยอมบอกอ่ะ
ไม่อ๋อจะอ๋อเหรอ
ผมใกล้วันเกิดแล้วป๋า
นึกว่าเป็นยาบ้า
ไม่ใช่ผมจะเกษียณแล้วอ่ะ
ก็เลย มาเอามาตรวจที่โรงพักเลย
เพราะมาจากทางเหนือใช่ป่ะครับ
เออ โอเคครับโอเคครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผมก็ไม่รู้
ครับผมครับขอบคุณครับ
ไม่มีใครเพราะอันนี้ไม่มีใครไทยอ่ะ
ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็ ถ้าไม่มั่นใจก็เอามาที่โรงพักเพื่อมาตรวจ
เออ เออ
สอบด้วยกันนี่แหละ
อ่า
ครับ
นะ
เบื้องต้นเราสอบถามเบอร์ปลายทางแล้วเป็นไงฮะ
อันนี้ เบื้องต้นก็บอกว่าเพื่อนเขาสั่งให้เป็นการ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก่อนเกษียณแต่ไม่ได้บอก
อ๋อ ใช่ไม่ได้บอก
เจ้าของ
เออ
ก็เลย เจ้าของก็เลยกลัว
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็เข้าใจแล้ว
ครับผม
โอเค
ครับผมเออ
จะเกษียณนะ
เขาเพื่อนเซอร์ไพรส์
เพื่อเซอร์ไพรส์
อ๋อเพื่อนเซอร์ไพรส์
ฝากของมาให้
ส่งของมาให้
ไม่ยอมบอก
อืม
เพื่อนไม่รู้ชื่อเพื่อน
แล้วไม่ไอคนที่เปิดก็คงเป็นไอคนนี้คงเป็นร้านมากกว่า
ก็นี่ไงเนี่ย
ก็คงไม่เพราะชื่อนี้ผมไม่รู้จักเลย
ป๋าทำงานไฟฟ้าแผนกอะไรครับ
อยู่เดินเครื่องฝ่ายผลิตครับอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางปะกง